สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆวันนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธียัดบักนุ่นใส่หมอนนะจ๊ะเนาะ ยัดบักนุ่นกับกระดุม ใส่หมอนนะจ้า ก่อนที่เราจะไปยัด ส่วนข้างข้างใดก็ได้แล้วจ้ะเราจะมัดไว้ก่อนนะจ๊ะนี่เนาะ จะมัดไว้ก่อน เราจะสูดเข้าไปเป็นชิดกันแน่นะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปใส่หมกนุ่นเนาะ จะมัดเราจะบ่ทันได้มัดปลายแล้วจ้ะเนาะมัดขอดเกี่ยว
โอ้มันสิว่ามาขับไป
จ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มใส่หมกนุ่นฝั่งทางนี้ก่อนนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหมกนุ่นลงไปได้จ้ะ เสือกข้างทางนี้ให้พี่น้องๆไว้ยาวกว่านี้จักหน่อยก็ได้เด้อจ้ะนี่ ตอนที่เราซอยปากเพิ่นเนาะ เวลานะเราจะได้ ปากหูกว้างจักหน่อยเนาะยิ่งเอาไว้หน่อยโพดนะจ๊ะ หลังจากนั้นให้พี่ๆน้องๆได้จะเอาไม้ตะเขียบเราดัน บักนุ่นไปใส่ทางข้างๆเพิ่นนะจ๊ะเนาะ ดันข้างให้เพิ่นเต็ม ช่องนี้ได้จ้ะ จะดันไปเรื่อยๆ เราก็สิทยอยเอาบักนุ่นลงไปเทื่อละบ่หลายเด้อจ้ะเราก็จะดันออกไปก่อนเนาะ ดันให้เพิ่นไปหาหัวมุมก่อนนะจ๊ะ จะดันเข้าไป ให้เต็มล็อกนี้นะจ๊ะเนาะ เราจะดันออกไปเนาะ ดันให้เพิ่นเต็ม ดันจนให้เพิ่นเต็มร่องนี้จ้ะนี่ เราก็จะทยอยขนบักนุ่นเข้าไป ถ้าเพิ่นมีไม้ใหญ่ก็ตะเขียบก็ได้เด้อจ้ะ พี่น้องๆมีไม้ใหญ่ก็ตะเขียบจักหน่อยก็ได้เด้อจ้ะ หลังจากเราสิมัดอันแรกแล้วจ้ะนี่พี่น้องเนาะเราจะ
เอาสรุปไปเจ้าเสียยังก่อนเร็วๆก่อนหมูเสียลง
รูดจับกีบเลยจ้ะนี่
ปั่นหมดไปตรงนี้
จับกีบให้เพิ่นก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะรูด
เอาคุณแม่ปอก
เข้าหากันนะจ๊ะ เราจะจับกีบ
เอาเต็มหม้อนี่ก็พอแล้ว
ให้เพิ่นเสมอกันก่อนนะจ๊ะ
น้ำปั่นร่วมกันมาได้
ไว้เดี๋ยวจะเจ้าแล้วเจ้าผู้กินแหม
หลังจากเราจะมัดได้จ้ะพี่น้อง
เออถามคนบ่กินบ่ได้ได้ต้องถามคน
เวลามัดก็ให้เอา ชิดๆกันนะจ๊ะนี่ อันนี้มือปมมือเรากดไว้เลยจ้ะ
สามอย่าง
เอาที่ไหนเพื่อน
หลังจากนั้นเราก็จะมี
เอาเปลือกบ่
ผู้ช่วยได้จ้ะนี่เนาะเพราะว่าเราจะดึงให้ ได้เราชิดกันนะจ๊ะนี่
เอาใส่นี่เลยบ่
มาก็ได้จะเอาเป็นสี่
จะมัดเนาะ มัดตายเลยจ้ะเพื่อ สอดลงไปใต้มือเลยจ้ะนี่ ดึงให้แน่นๆนะจ๊ะ หลังจากเขาก็จะมัดประมาณ3รอบเลยจ้ะ จะ3รอบก่อนเนาะหลังจากนั้นเขาก็จะ มันชิดกันนะจ๊ะนี่
เนี่ยเนาะปากไก่
หลังจากเขาก็จะมายัดฟังท่านี้แล้วจ้ะนี่ เราจะมังนุนมาใส่อีกแล้วจ้ะเพื่อจะเพิ่นแน่นๆเนาะ
เตรียมที่รอปากไก่ก่อน
อันนี้คือฟังที่2แล้วจ้ะเนี่ยหลังจากเขามัดฟังแรกไปแล้วแล้วจ้ะนี่ ฟังที่2เขาก็จะจับมาเรียงคือกันนะจ๊ะนี่
มันสิหวานบ่ล่ะ
เรียงร่องเพิ่น ก่อนที่เขาจะมัดแล้วจ้ะนี่
น้ำเปิดฝาเลยนะ มันต้องแข็งมันเป็นก้อนใหญ่ๆนะ
เอาใส่โหลดก่อนใหญ่ก็ใส่โหลด
มันที่โตนมันตี
หลังจากเขาจะนำไปมัดเลยจ้ะ หลังจากนี้ก็สิพามัดแล้วจ้ะนี่เนาะเขาจะมัดรอบแรกก่อนที่เขาจะดึงนะจ๊ะเขาก็จะเรียงอันนี้ไว้แล้วนะจ๊ะนี่ เขาจะดันค่อยๆนะจ๊ะค่อยๆดันได้เข้าไป
ตัวไหนเราก็ใส่
เพื่อที่จะให้ หูของเพิ่นชิดกันนะจ๊ะเนาะให้เป็นหูน้อยที่สุดนะจ๊ะ เกี่ยวได้ซะก่อนนะจ๊ะก่อนที่เขาจะกดเลยอ่ะ กด เขาจะจับได้ตึงๆนะจ๊ะ เราสิมัดประมาณทั้งหมด3เส้นนะจ๊ะ หลังจากเส้นแรกแล้วเนาะ เราก็จะสอดค่อยๆสอดเข้าไปได้จ้ะ
ตึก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 หลุด
มันปั่นกันหลายใบนี่มันบ่แล่น
เข้าไปบ่ จ้ะ
เออ
รอบสองรอบแล้วจ้ะนี่ รอบที่สามปล่อยมือได้
ไปซื้อเครื่องแนวนี้ก็บ่เข้าใจเจ้าของคือกัน พันกว่าบาท
เนี่ยจะรอบที่สามแล้วจ้ะเนี่ย ให้เพิ่นหูเพิ่นชิดกันเลยเด้อจ้ะคันหูเพิ่นอ้าเพิ่นจะออกมาบ่งามเด้อจ้ะชิดกันเนาะค่ะเพิ่นบ่ชิดเฮาก็ สามารถเฮ็ด ออกมาใหม่ได้เด้อจ้ะเนาะให้เพิ่นชิดกัน หลังจากนี้ก็สิพาไปยัดจ้ะยัดกระดุมใส่เนาะ จ้ะเราจะไปเตรียมยัดกระดุมนะจ้ะ